ส่องลุคล่าสุด นิวเคลียร์หรรษา ทำสีผมใหม่เกาหลีเกาใจสวยจึ้งมากแม่ ต้องบอกว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับนิวเคลียร์หรรษา นักร้องนักแสดงชาวไทยอดีต นักร้องวง G20 เป็นน้องสาวของอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์สิริ เมื่อปีพ.ศ. 2553 เธอเริ่มคบหาดูใจกับดีเจเพชรจ้า เป็นระยะเวลายาวนาน 11 ปีทั้งคู่มีลูกชาย โซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนคือ น้องไทก้ามหาสมุทรกุศลมโนมัย ปัจจุบันได้เลิกรากับสามีของเธอแล้ว แต่ยังอยู่ในสถานะที่เป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกชาย และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องลุคล่าสุดของนิวเคลียร์หรรษา หลังเธอนั้นทำสีผมใหม่ เกาหลีเกาใจสวยจึ้งมากแม่ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Life is short go blonde.